สารคดีที่นี่ราชบุรี วันนี้เสนอตอน วัดคงคาราม วัดคงคารามตั้งอยู่เลขที่1บ้านคงคาหมู่ที่3ตำบลคลองตาคตอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ที่ดินตั้งวัดมีเนื้อที่15ไร่38ตารางวา อาคารเสนาสนะประกอบด้วย อุโบสถกว้าง7เมตร ยาว17เมตร25เซนติเมตร เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กศาลาการประเรียนกว้าง15เมตร30เซนติเมตร ยาว22เมตร30เซนติเมตร เป็นอาคารไม้ กุฏิสงฆ์จำนวน11หลัง เป็นอาคารไม้9หลัง ครึ่งตึกครึ่งไม้2หลัง ศาลาอเนกประสงค์กว้าง8เมตร30เซนติเมตร ยาว13เมตร เป็นอาคารไม้ ศาลาบำเพ็ญกุศลจำนวน2หลัง สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก นอกจากนี้มีศาลาท่าน้ำ ศาลาตักบาตร ศาลาศูนย์ปฏิบัติธรรม และโรงครัว ปูชนียวัตถุ มีพระประธานประจำอุโบสถ และจิตรกรรมฝาผนัง ภายในวัดมีพระเจดีย์เก่า มีพิพิธภัณฑ์เก็บวัตถุโบราณจำนวน 5,000 ชิ้น วัดคงคารามตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2320 เป็นวัดเก่าแก่ สร้างขึ้นในหมู่บ้านของครอบครัวพญามอญ7คน ซึ่งได้รับมอบหมายให้ไปทำหน้าที่ป้องกันพม่า ทางจังหวัดกาญจนบุรี ต่อมาได้เริ่มจัดสร้างวัดโย ได้ต่อแพบรรทุกไม้ไผ่ล่องมาตามแม่น้ำลำคลอง จึงได้ชื่อว่าวัดคงคาราม แต่เดิมวัดนี้มีฐานะเป็นวัดเจ้าคณะนิกายรามัญในแขวงราชบุรี จึงมีชื่อเป็นภาษามอญว่า เพียโต แปลว่าวัดกลาง เป็นศูนย์รวมของวัดมอญต่างๆในจังหวัดราชบุรี นอกจากนั้นยังเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยานเรศวรฤทธิ์และตระกูลเจ้าจอมมารดากลิ่นทรงอุปถัมภ์จึงได้ช่างจิตรกรรมฝาผนังมาจากราชสำนัก ปัจจุบันกรมศิลปากรได้ดูแลและอนุรักษ์ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อปีพุทธศักราช 2330 เขตวิสุงคามสีมากว้าง 7 เมตร ยาว 17.25 เซนติเมตร ปัจจุบันมีพระอธิการสันติเป็นเจ้าอาวาส